สวัสดีครับผมมิกเบสจากช่อง Art About นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ Dreambooth ของ Stable Diffusion นะครับ แบบง่ายๆตามสไตล์ผมเลย โอเคครับ อันดับแรกคือ เราสร้างโฟลเดอร์แล้วตั้งชื่อว่า Train สำหรับผมนะครับ ตั้งชื่อว่า Train Lola แป้งโกจะทำตามผมก็ได้จะได้ง่ายๆ ครับ เข้ามา ผมจะสร้างอีกหนึ่งโฟลเดอร์ครับ เป็นแป้งโกลอล่านะครับ อันนี้เป็นชื่อน้องนางแบบผมเอง ครับต่อมาให้เราสร้าง 3 โฟลเดอร์นะครับ เป็นโฟลเดอร์ Image โฟลเดอร์ Log แล้วก็โฟลเดอร์ Model ตามนี้เลย ส่วนโฟลเดอร์ Log กับ Model คือข้างในโฟลเดอร์ให้ว่างนะครับ ไม่ต้องให้มีอะไรเลย ต่อมาเป็นโฟลเดอร์ Image ครับ โฟลเดอร์ Image แล้วก็สร้างมาอีก1โฟลเดอร์นะครับ ตั้งชื่อ เดี๋ยวจะมาบอกว่า 100 คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปก่อน เราก๊อปภาพน้องมาจาก Facebook หรือว่าขอน้องโดยตรงเลยก็ได้ครับ ภาพต้องไม่ซ้ำกัน เห็นหน้าชัดเจน ไม่มีเงาทาบ แสงเคลียร์ อันนี้จากที่ผม test นะครับ คือมัน จะได้ประสิทธิภาพสูงกว่า ภาพจะเป็นภาพ portrait ภาพบุคคล หันซ้ายหันขวาบ้างนิดหน่อย จะเป็นภาพครึ่งตัว เห็นแค่หน้า หรือว่าเต็มตัว หรือว่าอยู่กับสิ่งของ อยู่กับบุคคลอื่นก็ได้ครับ พอเสร็จแล้วใช่ไหม ตอนนี้ผมใช้ภาพน้อง 42 ภาพ หรือว่าจะใช้ต่ำกว่านั้นก็ได้ ถ้าต่ำกว่านั้นคือขั้นต่ำคือ 5 ภาพ สมมุติว่าถ้าผมใช้ 5 ภาพนี้เนาะ ใช้แค่ 5 ภาพนี้ปุ๊บ ผมต้องมาตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า เอาขั้นต่ำ 1,500 step หารด้วย 5 ภาพ ก็จะกลายเป็น 300 ใช่ไหมครับ ผมก็ต้องมาตั้งนี้เป็น 300 แต่นี้ผมใช้ 42 ภาพ ก็คือเราจะหารยังไงก็ช่าง หรือว่าจะคูณยังไงก็ช่าง ให้มันได้เกิน 1,500 step อันนี้ผมใช้ 42 ภาพ คูณด้วย 100 step ก็จะกลายเป็น 4,200 เหลือๆ คือยังไงก็ช่างห้ามต่ำกว่า 1,500 step จะใช้กี่ภาพก็ได้แต่ขั้นต่ำ5ภาพนะครับ ที่แนะนำครับ อันนี้ผมใช้ 4,200 step ก็คือ 100 อันนี้ครับ 100 ต่อไป เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปรับขนาดภาพให้นะครับ นี่เป็นเว็บปรับขนาดไฟล์ภาพนะครับ นี่เราจะต้องตั้งค่า 512 คูณ 512 ขนาด 1 ต่อ 1 นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์เลย ครับ เราเลือกมาทั้งหมดนี้ เราเลือกมาทั้งหมดนี้เสร็จนะครับ เสร็จแล้วก็ อย่างนี้ผมทำไปแล้ว นี่นะครับ มาปรับขนาดมาปรับ ขนาดภาพ ให้ได้หน้าน้องแล้วก็ตัวนะครับ ปรับเสร็จแล้วให้ save shift file save เสร็จปุ๊บเราก็กลับมาโฟลเดอร์เดิมของเรานะครับเราจะได้ไฟล์นี้ ปั๊บนี่ สักครู่ครับ อันนี้ผมแตกไฟล์ อันนี้ผมทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วแตกไฟล์ก็จะได้ประมาณนี้ โอเคต่อมาเราจะต้องมาสร้างเทคเพื่อบอกว่า ภาพนี้คืออะไรภาพนี้คือใคร นะครับ โดยการเปิดโปรแกรม Dreambooth นะครับ พอมาหน้านี้แล้ว เราก็มาติ๊กตรงนี้เลยครับ Utility ครับผมแล้วเลือก หน้าต่างนี้นะครับ Captioning ครับผม นี่ครับ ให้เรามาติ๊กตรงเลือกโฟลเดอร์ของน้องแป้งเมื่อกี้นะครับ Image เข้าไปโอเคครับพอกดเลือกโฟลเดอร์เสร็จให้เรามาตั้งชื่อจะเป็นมันจะเป็นชื่อนิยามของน้องอันแรก คือประมาณว่าสมมุติถ้าเป็นรูปผู้หญิงมันก็จะตั้งชื่อถ้าเราไม่ใส่ใช่ไหมมันก็จะตั้งชื่อเป็น a woman มันจะบอกว่าผู้หญิงหนึ่งคนกำลังทำนู่นนี่นั่นอะไรอยู่แต่ถ้าเราใส่ผมจะใส่แป้งโกะ PNG แป้งโกะเข้าไป มันจะขึ้น คำขึ้นต้นว่าแป้งมันจะบอกว่าคนนี้คือน้องแป้ง นะครับ โอเคเรากด caption image ไปเลย ให้มาเช็คตรงนี้ นี่กำลังรันอยู่นะครับ นี่ไหมขึ้น42 image ใช้เวลาประมาณ1นาที ครับ อันนี้ผม TeamViewer อาจจะช้าหน่อยผม TeamViewer ไป PC ผมตอนนี้ผมใช้ Mac นี่นะครับกำลังโหลด 42 ไฟล์ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับพอเสร็จแล้วให้กลับมา โฟลเดอร์เดิม นะครับ ไปโฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้ มันจะสร้างเทคขึ้นมา มันจะบ่งบอกอันนี้มันก็จะหมายเลข1หมายเลข2ตามรูปภาพเลยครับอาทิเช่นรูปภาพใช่ไหมภาพแรก นี่ครับ แป้งโกะ a woman with bow tie and black jacket นี่เห็นไหม bow tie แล้วก็ใส่แจ็คเก็ตสีดำ ตัวอย่างรูปนี้นะครับ แป้งโกะ a woman a red dress sitting on the table ก็คือน้องแป้ง ในชุด เดรสสีแดง นั่งอยู่บนโต๊ะ อันนี้จะเป็นการสอน AI นะครับ โอเค พอมาถึงตรงนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปให้เราเข้า Dreambooth เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาติ๊กคำว่า Dreambooth LoRA ตรงนี้นะครับ ตรง config นี้สำหรับคนที่คอมช้าหน่อยของผม ผมใช้การ์ดจอ 2060 ผมก็เลยต้องใช้ เพราะว่าค่อนข้างช้า นี่นะครับ ไฟล์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดให้ด้านล่างนะครับ นี่ชื่อไฟล์จะเป็น LoRA Low RAM VRAM Setting ครับผม LoRA Low VRAM Setting อันนี้นะครับ กดติ๊กไปเลย Open เสร็จแล้วให้โหลด พอโหลดเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Save Spencer นะครับ อันนี้ตามสไตล์ของเลยรูปแบบของเลย ต่อมาให้มาติ๊กตรงโฟลเดอร์ นี่ครับ นี่คือ 3 โฟลเดอร์ที่เราต้องบอก URL คือบอกที่อยู่ของโฟลเดอร์นะครับ ก็คือตรงนี้โฟลเดอร์ image โฟลเดอร์ model โฟลเดอร์ log แล้วเราก็ไปก๊อปกันเลยปั๊บเริ่มต้นจาก image ครับ กดเข้าไป image นี่กดลิงก์ copy ครับ แล้วก็มาใส่ไหนล่ะ image ครับ ตรงนี้ image อันนี้ก็เป็นโฟลเดอร์โมเดลครับ เหมือนเดิมโฟลเดอร์โมเดลเหมือนเดิม อันนี้คือผมสร้างเสร็จแล้วนะครับ ผมมาประมวลผลเสร็จแล้วแต่ปกติต้องว่างไว้นะครับ อันนี้คือทำให้ดูครับ ทีนี้มาโมเดลเหมือนเดิมครับ ต่อไปเป็นโฟลเดอร์ log นี่นะครับโฟลเดอร์ log เหมือนเดิมโฟลเดอร์ log พอเสร็จแล้วเรามาตั้งชื่อไฟล์ครับแป้งใช่ไหม ผมก็ตั้งเป็นแป้งโกะครับผม เสร็จแล้วให้กด Train Model ครับผม กด Train Model รอประมาณ 3 ของคอมผมใช้คอมผมใช้เวลาประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเลย นานมากๆ กด Train Model เสร็จแล้วจะได้ไฟล์นี้นะครับ ไฟล์นี้ เสร็จแล้วจะได้ไฟล์นี้ พอได้ไฟล์นี้เสร็จใช่ไหมครับ เราต้องมา copy ไฟล์นี้ต่อไปมาเสร็จแล้วมา เข้า Stable Diffusion ของเรานะครับเข้าไป Stable Diffusion กดเลือกโมเดล แล้วก็ LoRa แล้วก็วางครับ แค่นี้ก็เสร็จเลยเดี๋ยวต่อไปเราปิดออกให้หมดแล้วก็ไปเข้า Stable Diffusion กันครับ ไป test ดู โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการ test รูปที่เราไป train มาเมื่อกี้นะครับ เข้าโปรแกรมกันนะครับ อันนี้ผมจะ train ผ่าน MacBook นะครับ เพราะว่าสเปคน่าจะเร็วกว่าไอ้เครื่องนั้น สักครู่นะครับ อันนี้คือ นี่นะครับ ไฟล์จะอยู่ตรงนี้ เรามาติ๊กตรงนี้ นี่ LoRA นี่นะครับ นี่เห็นไหม จะมีนี่ไงแป้งโกะที่ผมใส่ไปเมื่อกี้ ให้เรากดคลิกปั๊บ เห็นไหมนี่มันจะมาขึ้นตรงนี้ weight 1จะขึ้น weight 1ให้เสมอ เราปิดไป ลอง test ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ จะเป็นรูปหน้าน้องแป้งเมื่อกี้ผมว่าคล้ายอยู่นะ คล้ายไหม ผมว่าคล้ายนะน้องแป้ง โอเค เดี๋ยว ต่อไปจะเป็น ลอง test สไตล์ที่ผม save ไว้ ลองเป็น nursing ที่ผม test ไว้ นะครับ พยาบาล อันนี้คือ เราต้องลด weight น้ำหนักลง เดี๋ยวผมลองก๊อปมาจากนี้เลย นี่ครับ negative prompt นี่อันนี้เป็น negative prompt ของผมเอง โอเคครับ อ่ะ ลองดู ปึ๊บ อันนี้จะเลือก อันนี้ simple step สัก 30 เจนดูนะครับ จะได้หน้าน้องแป้งออกมาไหมเอ่ย เดี๋ยวเราลองแบบนี้เลย เราลอง High res คือ คูณ2คูณ2ไปเลย ภาพน้อง 768นะครับ เดี๋ยวผมลอง gen ดูนะครับ Denoise Strength ลองลดลงมา โอเคครับ คล้ายไหมผมว่าคล้ายอยู่นะ นี่ครับ จะเป็นรูปน้องแป้ง ในชุดพยาบาลที่ผม นี่ครับ ที่ผมใส่ ที่ผม gen ไว้ ครับจากการที่ใช้เวลา train มา 5-10 นาที เอ้ยไม่ใช่สิ 8-10 นาทีค่อนข้างนานนี่ไหมครับ หน้าเหมือนน้องแป้งอยู่นะ ในชุดพยาบาล ครับก็ประมาณนี้ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับ จากการแนะนำโปรแกรม Dreambooth ของ Stable Diffusion นะครับ เดี๋ยวถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอะไรดีๆ มาแนะนำอีกก็รอชมครับผม ครับ